ในขณะที่มือถือรุ่นใหม่ๆ แข่งพัฒนากล้องหน้า กล้องหลัง ฟังก์ชันฟิลเตอร์ retouch ตัดปะ ลบพื้นหลังด้วย AI ไว้แต่งภาพสวยๆ ลงอวดเพื่อนในโซเชียล หากวัยรุ่นจำนวนมากเลือกที่จะไม่แชร์อะไรเลย ตามเทรนด์ Grid Zero ขอปรับโหมดเป็นคนข้างบ้านส่องดูแบบเงียบๆ สำหรับคนรุ่นพ่อรุ่นแม่หรือ Gen Y การโพสต์เท่ากับการแบ่งปัน กลับกันสำหรับเด็กยุคใหม่กลายเป็นความเสี่ยงมากกว่าสนุก chapter ที่ 2 หลังคำว่า Public เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบยอดไลค์ กระแสวิจารณ์ อยู่ยังไงให้รอด ไม่โดนแคปโดนแขวน จากพื้นที่ส่วนตัวน่ากลัวจะเป็นเวทีสาธารณะที่ทุกคนพร้อมตัดสินเรา นี่ไม่ใช่แค่เทรนด์ ไม่ใช่แค่เรื่องเจเนอเรชันแต่คือสัญญาณวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไป มากกว่าแค่พฤติกรรมเบื่อโซเชียล หากคือแนวคิดใหม่ที่สะท้อนบริบทยุคสมัย และระดับภูมิคุ้มกันทางใจชัดเจน ความสบายใจต้องมาก่อน ขนาด IG Story เอิญปลายดาวสิทธิวงศ์ศิลปินรุ่นใหม่วัย 21 ยังมองเป็นพิธีกรรมที่ต้องคิด คนใกล้ชิดเท่านั้นมีสิทธิ์ได้เห็น เธอเน้นสร้างความสัมพันธ์แบบ close friends เลือกเชื่อมใจเฉพาะบางคนบางเวลาผ่านแพลตฟอร์มเฉพาะกลุ่ม เช่น Locket Reddit Pinterest ด้วย Account ที่ต่างไป เช่น Account หลักเน้นลงคอนเทนต์ดู taste ดีหรือคุมโทน ส่วน Account รองคือพื้นที่เก็บความทรงจำ มากกว่าวิตกกังวลเรื่อง digital footprint ยังถือเป็นค่านิยมสื่อบุคลิกน่าค้นหามากกว่าเปิดเผยทุกเรื่อง
จริงๆ เอิญเป็นคนโพสต์รูปน้อยมากๆ มันติดดี <laughs> มันมีความติดแล้วเอิญรู้สึกว่าอยากที่จะให้ช่องโซเชียลของเอิญมันมีความ aesthetic ให้มันมีความลับบางอย่าง บางทีก็ขี้เกียจโทรค่ะ ขี้เกียจพูด พิมพ์เอาใช้นิ้วไม่ต้องพูดออกมา ไม่เจ็บคอด้วย ก็สะดวกดี ในทุกๆ 3 เดือนเนี่ย สังคมที่เราไปอยู่ที่เราได้ใช้ชีวิตเนี่ย มัน re ตลอด มัน restart ตลอด เราได้เจอคนใหม่ๆ กับบางคนเราก็ไม่ได้สนิทแล้ว แทบไม่ได้คุยด้วยแล้ว ดังนั้นเขาเลยจะเคลียร์คนออก เพื่อที่จะต้อนรับคนใหม่ๆ ที่เขารู้จักเข้ามา มีเรื่องของ privacy ด้วยค่ะ คือกับบางคนที่เขาก็มองว่าไม่ค่อยได้คุยแล้ว ไม่ได้สนิทแล้ว ก็ไม่รู้จะติดตาม และให้เขาติดตามเราไปทำไม สังคมของเราชีวิตของเราอาจจะไม่ตรงกันแล้ว ก็เป็นเรื่องของ privacy ด้วยว่าเออ ก็ไม่จำเป็นต้องมารู้เรื่องราวของฉันแล้วก็ได้
เบื่อจัง วัฒนธรรม show off ถ่ายรูปอาหารแพงๆ ในคาเฟ่ชิคๆของคนที่ประสบความสำเร็จเต็มฟีด ทำให้เทรนด์สวนกลับมาแรง photo dump หรือการโพสต์ภาพในชีวิตประจำวันทั่วไปที่ดูเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ เช่นภาพเบลอๆภาพดอกไม้ข้างทาง ภาพสุนัขแมวที่บังเอิญเจอ เป็นโอกาสให้แบรนด์ปรับรูปแบบการตลาด Gen Z ใหม่ โฆษณาขายของจ๋าไม่จำเป็น แต่เน้นเข้าเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์พวกเขา เช่น ลงสตอรี่แบบไม่ต้องเนี้ยบ ดูจับต้องได้ ใช้ภาพจากชีวิตจริงของคนที่ใส่แบรนด์ หรือใช้ไมโครอินฟลูเอนเซอร์ทำตัวเหมือนเพื่อนสนิท ยึดแนวคิด authenticity first หรือจริงใจมากกว่าขายโจ่งแจ้ง Gen Z ไม่ได้หายไปจากโซเชียล พวกเขาแค่เลือกซ่อนตัวตนบางส่วน และเผยเฉพาะสิ่งที่พวกเขาอยากให้เห็น โลกดิจิทัลในวันนี้จึงไม่ใช่แค่เปลี่ยนวิธีสื่อสาร แต่กำลังเปลี่ยนวิธีที่เรามีตัวตน ดังนั้นไม่ว่าจะข้อความ รูปภาพ วิดีโอ หรือคอนเทนต์เพื่อเสิร์ฟ หรือแม้กระทั่ง educate พวกเขาได้ คงไม่ใช่รูปแบบเดิมๆ อีกต่อไป ชุดาลิมกมลธรรม ไทย PBS รายงาน